ลูกค้ารับเครื่องไปพร้อมใช้งานเขาได้ปกติเลยนะคะ ตะกร้าที่ 39 นะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้จะเป็นงาน Smart 5 Pro นะคะ 1,200 กับอีกนะคะจะ 73 บาท 1,273 บาท ลูกค้าจ๋ารับไปพร้อมใช้ได้ปกติดีเลยนะ รับเครื่องไปเปิดเครื่องได้ใส่ซิมพร้อมไปใช้งานได้ปกติดี สั่งวันนี้จะได้รับไม่เกิน 2-3 วันนะคะ สั่งวันนี้ลูกค้าจะได้รับสินค้าได้เลย ไม่เกิน 2-3 วันนับจากวันที่ส่งนะ จะได้รับสินค้าได้เลยไม่เกิน 2-3 วันนับจากวันที่ส่งนะคะ ลูกค้า โทรเข้ารับสายแล้วก็โทรออกได้ปกติดีค่ะ
ขนแขนแล้วบ่
โทรเข้ารับสายและโทรออกได้ปกติดีลูกค้าจ๋างานตัวนี้หน้าจอใหญ่
<laughs> เส้นพุ่งเหรอ
6.5 นิ้วงานแรม
เอ้าเพิ่นเอาไปเสกจั่งใดของเพิ่น
2 งานแรม2 รอม32นะคะพี่ๆนะคะ งานแรม2 รอม 32 Android เวอร์ชันตัวนี้ให้พี่ๆใช้งานจะเป็นตัวงาน
ก็สิมี พ่อมดหยังบ่
Android เวอร์ชันนะคะลูกค้า Android เวอร์ชันตัวนี้ให้พี่ๆใช้งานจะเป็นตัวงาน Android เวอร์ชันนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน Android เวอร์ชันตัวนี้ให้มาที่เวอร์ชัน Android 10 11 นะคะ 12 เลยอัพได้ แล้วก็แบตเตอรี่ 5,000 สแกนใบหน้าแล้วก็ลายนิ้วมือได้ค่ะ สแกนใบหน้า ลูกค้ารับเครื่องไปพร้อมใช้งานได้นะคะ รับเครื่องไปเปิดเครื่องได้ใส่ซิมพร้อมไปใช้งานได้เลยนะคะ รับเครื่องไปเปิดเครื่องได้ใส่ซิมพร้อมไปใช้งานได้ปกติดีเลยนะ สั่งวันนี้จะได้รับไม่เกิน 2-3 วันนับจากวันที่ส่งค่ะลูกค้า จะได้รับสินค้าได้เลยไม่เกิน 2-3 วันนับจากวันที่ส่งนะคะ โทรเข้ารับสายแล้วก็โทรออกได้ปกติดีเลย
ใบไม้ใบไม้
โทรเข้ารับสายและโทรออกได้ปกติเลย ลูกค้ารับเครื่องไปพร้อมใช้งานได้ รับเครื่องไปเปิดเครื่องได้ใส่ซิมพร้อมไปใช้งานได้ปกติดีจ้ะลูกค้าจ๋าสั่งวันนี้จะได้รับไม่เกิน 2-3 วันนับจากวันที่ส่ง นะคะ จะได้รับสินค้าได้เลยไม่เกิน 2-3 วันนับจากวันที่ส่งนะคะ
สีขาวบ่
โทรเข้ารับสายโทรออกได้ปกติเลย โทรเข้ารับสายได้ปกติเลย ใครจะกดกดได้ เฮ้ยใครจะกดกดรับได้เลยนะ รวมส่งให้แล้วเรียบร้อย มีชุดชาร์จให้ลูกค้าพร้อมไปใช้งานค่ะ มีชุดชาร์จให้ลูกค้าพร้อมไปใช้งาน มีประกัน 14 วันตามที่แจ้งนะคะ ประกันดูแลหลังการขาย 14 วันตามที่แจ้งค่ะ สินค้ามีปัญหาในการใช้งานก็สามารถส่งกลับมาเปลี่ยนใหม่ได้เลย นะคะ สามารถส่งกลับมาเปลี่ยนใหม่ได้ทันที ทางร้านเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ไม่ต้องห่วงแต่อย่างใด ใครจะกดกดได้เลยในตะกร้านะคะลูกค้า
<laughs> สงสัยเราบ่มีบุญ
ใครจะกดกดได้เลยในตะกร้ารวมส่งไปแล้วเรียบร้อย
สิได้พ้อกัน
มีชุดชาร์จให้ลูกค้าพร้อมไปใช้งานด้วย สายเกมได้นะคะ ตัวนี้สายเกมสายเซลฟี่นะคะ สายเกมสายเซลฟี่ได้ไหมสายเซลฟี่ได้นะคะ แต่ว่าเกมค่อนข้างจะไม่แนะนำเพราะว่าตัวนี้จะเป็นงานแรม2นะคะ แรม2นะคะอาจจะไม่ค่อยลื่นนะคะ แรม2อาจจะไม่ค่อยลื่นค่ะลูกค้าจ๋าใส่ซิมแล้วก็พร้อมไปใช้ได้เลยเนาะ ใส่ซิมแล้วก็พร้อมไปใช้งานได้ปกติดีนะคะ ลูกค้าค่ะ ใครจะกดกดรับได้เลยนะ
พีซี
ใครจะกดกดได้เลย
โอ้ไม่
รวมส่งไปแล้วเรียบร้อยมีชุดชาร์จให้ลูกค้าพร้อมไปใช้งานครับผม
เขาสิมีอั่น ร้านแม็กซีนน่ะเนาะ แล้วเขาก็ไป
มีสินค้าให้ลูกค้าพร้อมไปใช้งาน
เขาก็ไปแปลงร่างนะ
ประกันดูแลหลังการขาย 14วันหากสินค้ามีปัญหาในการใช้งานสามารถส่งกลับมาเปลี่ยนใหม่ได้
มันสิมีหม้องแปลงร่างอยู่ สแดงว่าบ่แม่นมนุษย์
สามารถส่งกลับมาเปลี่ยนใหม่ได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าทางร้านเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ไม่ต้องห่วงแต่อย่างใดนะคะ
เขาอยากงามปานใดก็ได้เนาะแม่นบ่
ใครจะกดกดได้เลยในตะกร้าค่ะลูกค้าจ๋าโทรเข้ารับสายโทรออกได้ปกติ
คือบ่มาหาอ้ายแหน่วะ จักคนแหน่วะ
นะคะโทรเข้ารับสายและโทรออกได้ปกติดี
มานอนนำจักคืนแหน่แหม
ใครจะกดกดได้เลยนะ
เห็นว่าก็ได้เนาะ
ใครจะกดกดได้เลย รวมส่งไปแล้วเรียบร้อยลูกค้ารับเครื่องไปพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ รับเครื่องไปเปิดเครื่องได้ใส่ซิมแล้วก็พร้อมไปใช้งานได้ปกติดีนะ ลูกค้าจ๋าสั่งวันนี้จะได้รับไม่เกิน2-3 วัน สั่งวันนี้จะได้รับไม่เกิน2-3 วันนับจากวันที่ส่งนะคะ ใครจะกดกดได้เลยลูกค้าจ๋ารวมส่งไปแล้วเรียบร้อยรับเครื่องไปพร้อมใช้งานนะคะ รับเครื่องไปเปิดเครื่องได้ใส่ซิมแล้วก็พร้อมไปใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าสั่งวันนี้จะได้รับไม่เกิน2-3 วันนะ สั่งวันนี้จะได้รับไม่เกิน2-3 วันนับจากวันที่ส่ง ไปต่อนะคะ ลูกค้าจ๋าไปต่อต่อไปกันเลย ลูกค้าอยากดูงานตะกร้าไหนแจ้งน้องได้นะคะเดี๋ยวไปรีวิวให้
แต่ว่าเขามัก
ป๊อป5 ไลท์ตะกร้า 27 เลย
คนใดเขาสิไปหาผู้นั้นแหม คนหล่อๆจั่งซี้บ่
ป๊อป5ไลท์ตะกร้า27
อืม
ป๊อป5ไลท์ตะกร้า27
เขาก็สิมาโปรโมตก่อนบ่
นี่
อ๋อ
งานตัวนี้หน้าจอใจพี่ๆใช้งานที่ 6.5 นะคะ
แล้วเขา
งานแรม 2 รอม 32 Android 11 แบตเตอรี่ 5,000 แบตเตอรี่ 5,000 สแกนใบหน้าได้ด้วย
งามจั่งซี้นะปึ๊บ พอ ผ่าน แล้วก็
สแกนใบหน้าได้ด้วย
อ๋อ
สแกนลายนิ้ว